สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งที่เราเพิ่งอ่านจบไปให้ฟังกันนะคะ คือเล่มนี้เราอยากแนะนำให้ทุกคนน่ะได้ลองไปอ่านกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบทำอาหาร ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร หรือชอบดูรายการแข่งขันทำอาหารก็ได้ค่ะ อย่างพวก Masterchef Iron Chef อะไรต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อีกอย่างค่ะ เราเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้อง work from home กันเยอะ หลายคนเนี่ยก็ต่างอยากเข้าครัวมาทำอาหารกันเยอะขึ้นค่ะเลยอยากจะแนะนำหนังสือที่เกี่ยวกับการทำอาหารให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ เล่มนี้ก็คือเชฟยอดนักปรุงค่ะ เขียนโดยนักเขียนเกาหลีที่ชื่อว่ายางชิจิยาริค่ะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าอ่านถูกไหมค่ะ พอดีเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้ในรูปแบบของ อีบุ๊กค่ะ ก็เลยไม่มีตัวหนังสือมาโชว์ให้ทุกคนเห็นกันค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของตัวหนังสือเล่มนี้ค่ะ ไว้ใน description box ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวทุกคนสามารถเข้าไปกดดูกันได้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ขอเกริ่นก่อนว่าเหตุผลที่เราได้จับพลัดจับผลูมาอ่านหนังสือเล่มนี้ก็คือ เนื่องด้วยว่าเราไป เห็นฟีดใน Facebook แล้วเราก็เห็นว่าเขาเปิดให้อ่านหนังสือเล่มนี้ฟรี แต่อยู่ในรูปแบบ e-books เราก็เลย โอเค ด้วยความที่ว่าเราสนใจด้านการทำอาหารอยู่แล้ว เราก็เลยตัดสินใจค่ะ ว่า เล่มนี้เนี่ยก็พอได้ยินอยู่บ้างก็เลยโอเค อ่ะ ถ้างั้นเราลองอ่านดูก็แล้วกันค่ะ เรื่องราวคือเริ่มต้นจากที่ตัวเอกค่ะ ที่เขาชื่อว่าชวินจุน อายุประมาณ 30 ปี ชอบทำอาหารแล้วก็อยากเป็นเชฟมากๆค่ะ แต่ประเด็นก็คือเพิ่งมาตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางอาชีพของตัวเองตอนอายุเท่านี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าอาชีพเชฟเนี่ยก็ควรจะเริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะ เรื่องของเรื่องคือเขาเนี่ยได้มีโอกาสย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อน ทำให้เท่ากับว่าตอนนี้เขาอายุ 23 ปี นอกจากที่เขาจะได้ย้อนเวลากลับไปแล้ว ยังได้รับความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเวลาที่เขามองไปที่อาหารหรือที่คนที่ทำอาหารเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็นช่องข้างๆเลยค่ะว่าเนี่ยเลเวลของอาหารหรือว่าคนที่ทำอาหารเราเนี่ยอยู่ที่เลเวลไหนค่ะ ตัวเอกของเราเนี่ยเห็นว่าตัวเองได้ย้อนกลับไปอดีตแล้ว ก็เลยเห็นว่าเนี่ยแหละเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้เข้าสู่เส้นทางแห่งการทำอาหารอย่างมืออาชีพอย่างจริงจังค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจไปเข้าร่วมการประกวดทำอาหารทางทีวีค่ะ แต่ว่ารายการนี้จัดที่อเมริกา แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นจากจุดนี้แหละค่ะ ส่วนเนื้อหาส่วนในหนังสือนะคะ เราจะไม่ขอพูดในที่นี้ค่ะ เพราะว่า เราไม่อยากจะสปอยทุกคน อยากให้ทุกคนไปลองอ่านกันเอง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่าในจุดที่เราชอบแล้วก็จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ค่ะ การดำเนินเรื่องของหนังสือเล่มนี้นะคะ ค่อนข้างดีทีเดียวเลยค่ะ ก็คือตื่นเต้น ราวกับว่าเราอะตอนเราอ่านอะเราเหมือนว่าเราไปเกาะหลังแบบตัวเอกอะ มินจุนเขาชื่อมินจุนใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าเราไปเกาะหลังมินจุนตอนเขาแข่งขันทำอาหารเลยเห็นว่าเขาทำอะไรบ้างหลากหลาย เห็นว่าเขาทำอะไรบ้างเลยค่ะ เรื่องดำเนินได้ชัดเจน รวดเร็ว กระชับค่ะ ไม่เยินเยอะ ความสนุกของเรื่องอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่ตัวเอกมาจากอนาคตเนาะเขาก็จะรู้ว่า เดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เราอ่านรวดเดียวจบภายในสักประมาณ1วันเลยค่ะ โดยที่ไม่ได้อ่านหนังสือเล่มไหนคั่นเลยค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนเรื่องมันตื่นเต้นมากทำให้เราแบบอยากรู้เรื่องต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ พอได้อ่านก็คือแบบวางไม่ลงจริงๆเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งที่เราชอบค่ะ ในระหว่างการเล่าเรื่องในหนังสือเนี่ย มันจะมีการสอดแทรกความรู้แล้วก็ความหมายศัพท์ต่างๆ ในการทำอาหาร รวมถึงวิธีการอธิบายวัตถุดิบต่างๆ ในการทำอาหาร ซึ่งจุดนี้เราชอบมากเลยค่ะ ถือว่าอ่านไปเนี่ยได้ความรู้ไปด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การอธิบายเวลาทำอาหารเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีค่ะ เห็นเป็นภาพเลยค่ะ เรากับว่าแบบอย่างที่เราบอกค่ะ เหมือนเราแบบไปดูเขาแบบในหน้างานการแข่งขันจริงๆเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ เรื่องนี้นะคะเราชอบมากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับอาหารหรือว่าการทำอาหารเนี่ย น่าจะชอบเล่มนี้เหมือนกับเราเลยค่ะ คือถ้าเกิดให้คะแนนในระดับของ Goodreads อะค่ะ เราเหมือนเราจะให้ไปสัก 5 ดาวอะค่ะ แต่ถ้าให้เป็นสเกลที่เป็นตัวเลขค่ะ เราให้อยู่ที่ 4.5 ค่ะ เต็ม 5 ค่ะ ตอนอ่านจบเนี่ย น่าเสียดายค่ะ คือตอนอ่านจบเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่ามันมีแบบมันไม่ใช่เล่มเดียวจบ มันมีต้องแบบหลายเล่มเป็น10กว่าเล่มได้มั้ง คือก็เลยคิดว่าแบบ เสียดายเหมือนกัน คืออยากแบบให้มันจบเล่มเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ไงก็เถอะ คือเราคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสเหมาะๆค่ะ ก็คงจะมี ได้ไปซื้อเล่มอื่นมาอ่านต่อแน่นอนค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีหนังสือที่เกี่ยวกับอาหารหรือการทำอาหารเนี่ย แนะนำเรามาได้เลยนะคะ คือช่วงนี้แบบอินด้านการทำอาหารมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ